สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นตอนที่ สาม แล้วนะครับสำหรับการทำ Blogger ฟรีนะครับตอนที่ สาม จะมาพูดถึงการปรับแต่งเมนูแล้วก็แก้ไขโลโก้ในบล็อกของเรานะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เปิด Blogger ของเราขึ้นมาเหมือนเดิมครับ จากนั้นนะครับให้มาที่เมนูที่ชื่อว่าการออกแบบนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ คลิกไปที่การออกแบบนะครับ พอมาที่การออกแบบเสร็จนะครับ เราก็จะเห็นเครื่องมือนะครับ Super Max ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวจะขออธิบายนะครับ แต่ละส่วนตรงนี้ก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรและ แก้แล้วมันจะมีผลต่อตรงไหนนะครับ เราก็คลิกไปที่ดูบล็อกนะครับ เนี่ยพอคลิกไปที่ดูบล็อกเนี่ยนี่คือหน้าตานะครับ ระหว่างหน้าตาตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นะครับ เราจะแก้ตรงไหนนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ทำเป็นภาพ PowerPoint ขึ้นมานะครับ ให้เห็นแต่ละตำแหน่งนะครับ เมนูบนสุดนะครับ เมนูที่อยู่บนสุดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทำเป็นสไลด์เต็มจอดีกว่านะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ เมนูที่อยู่บนสุด Home About Contact Us เนี่ยนะครับ ตรงนี้เราเรียกว่า Top Bar Menu นะครับ เวลาจะแก้เนี่ย เราจะมาแก้ตรง Top Bar Menu นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ดินสอตรงนี้นะครับ เพื่อจะแก้ไขเมนูส่วนนี้นะครับ อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สองนะครับที่มีคำว่า Super Max เนี่ยมันเป็นโลโก้นะครับ เราจะแก้เป็นโลโก้ของเรานะครับ เราก็ไปออกแบบโลโก้ของเราเสร็จก็มาแก้ตรง header logo นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่า header logo นะครับ จุดที่สามนะครับเนี่ย ที่มันเป็นแถบสีเทาๆนะครับ responsive นะครับ advertisement ตรงนี้ก็คือโฆษณาแถบโฆษณาหรือว่าแถบแบนเนอร์นะครับ เราก็ไปออกแบบนะครับแถบตรงนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วก็มาแก้ตรง header ad ตรงนี้นะครับ โดยการคลิกที่ดินสอตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการแก้ไขส่วนนี้นะครับ จุดที่ สี่ ก็คือนะครับ header menu นะครับเนี่ย home new feature นะครับ mega menu อะไรเนี่ยนะครับ ทั้งหมดนี้เราเรียกว่า header menu นะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนเมนูตรงนี้ เราก็มาแก้ไขตรง header menu ในการคลิกที่ดินสอตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดที่ห้านะครับก็คือ top bar icon นะครับที่เป็น Facebook Twitter YouTube นะครับ อาร์ เอส เอส feed เนี่ยนะครับ ก็จะมาแก้ตรง top bar icon ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ดินสอนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็คือนะครับ no thumbnail image นะครับ ตรงนี้ เวลาที่มันมีแสดงรูปตาแบบนี้แล้วก็นะครับเป็นสีส้มแล้วก็มีเครื่องหมายนะครับขีดเฉียง แปลว่าไม่ได้เปิด widget นะครับ แต่ละส่วนนี้มันเป็น widget นะครับ ก็คือเราแก้ไขแต่ละส่วนแต่ละส่วนได้นะครับ โดยการคลิกที่ดินสอนะครับ ถ้าเราต้องการอยากให้นะครับเวลาที่เราพิมพ์บทความนะครับหรือว่าโพสต์อะไรลงไปแต่ไม่มีรูปภาพนะครับเราสามารถที่จะใส่รูปภาพนะครับเข้าไปในส่วนนี้นะครับให้มันเอาภาพตัวนี้แหละไปแทนที่ทุกจุดเลยนะครับกรณีที่ไม่มีรูปภาพนะครับเราเปิดตรงนี้ใช้งานด้วยก็ได้นะครับ โอเคนะครับเมื่อเราเข้าใจนะครับเมนูแต่ละส่วนแล้วนะครับเราก็ไปออกแบบนะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับผมก็ไปลองไปออกแบบตัวอย่างเป็นแบนเนอร์ขึ้นมานะครับแบนเนอร์โลโก้นะครับตรงนี้ก็จะเอาไว้ทำเป็น ad โฆษณานะครับตรงนี้ก็จะเอาไปแทนที่กรณีที่รูปภาพนะครับ เวลาโพสต์ไม่มีรูปภาพก็จะให้มันแสดงรูปภาพนี้แทนอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็ไปออกแบบมานะครับอันนี้ก็ใช้ PowerPoint นะครับในการยกตัวอย่างนะครับหรือว่าการออกแบบนั่นนี่เข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับก็เซฟเป็นรูปภาพให้เรียบร้อยนะครับ พอเซฟเป็นรูปภาพเสร็จนะครับเราก็มาจัดการเลยครับทีนี้เราก็เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็มาที่นะครับฝั่งหลังบ้านเรานะครับมาที่การออกแบบนะครับอย่างเช่นจุดที่หนึ่งนะครับ no thumbnail image นะครับผมจะแก้เริ่มจากจุดนี้เลยนะครับก็คลิกไปที่ดินสอนะครับ เวลาคลิกมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับแสดงวิดเจ็ตนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลื่อนลงมานะครับ ถ้าเรามีนะครับรูปภาพเป็น ยู อาร์ แอล นะครับเราก็เอา ยู อาร์ แอล วางตรงนี้ไปเลยนะครับแต่ถ้าเราจะอัปโหลดจากคอมของเราเนี่ยนะครับให้เราคลิกตรงนี้ก่อนนะครับคลิกตรงนี้นะ อัปโหลดรูปภาพจากคอมนะครับพอคลิกเสร็จมันก็จะมีปุ่มเลือกไฟล์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราก็คลิกเลือกไฟล์นะครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือกรูปที่เราเตรียมไว้นะครับอ่าผมจะเลือกภาพนี้นะครับก็กด Open นะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ อ่ารอสักครู่นะครับโปรดระบุรูปภาพที่ถูกต้องอัปโหลดสำเร็จแล้วนะครับให้มันขึ้นคำว่าอัปโหลดสำเร็จแล้วนะครับนะค่อยกดบันทึกแบบนี้นะครับมันก็จะปิดหน้าต่างลงไป พอมันมีรูปเสร็จเห็นไหมครับจากเดิมนะครับที่มันเป็นสีแบบนี้นะครับมันก็จะใช้งานได้แหละนะครับ เวลาอยากมาเปลี่ยนภาพใหม่ก็แค่คลิกเข้ามานะครับแล้วก็นะครับมาคลิกอัปโหลดใหม่แค่นี้เองนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างภาพที่อัปโหลดเสร็จนะครับก็โชว์แบบนี้นะครับ เวลาที่นะครับมีการโพสต์นะครับและไม่ได้ใส่รูปนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับ โดยการคลิกไปที่โพสต์ใหม่นะครับโพสต์ใหม่นะครับ จากนั้นชื่อโพสต์นะครับผมจะกำหนดชื่อเป็นทดสอบนะครับทดสอบสองก็แล้วกันนะครับทดสอบครั้งที่สอง นะครับ ทดสอบนะครับโพสต์นะครับ สองนะครับในที่นี้ทดสอบโพสต์สองเนี่ยผมจะไม่ใส่รูปนะครับจะไม่ใส่รูปเลยนะครับแล้วก็มาที่กดปุ่มเผยแพร่ครับ แล้วก็กดยืนยันครับ นะครับ พอยืนยันเสร็จนะครับสังเกตว่าตรงนี้นะครับนะมันก็จะไม่มีรูปนะฮะแต่เวลาที่นะครับเรามาดูตัวอย่างตรงนี้นะครับเรามาลอง refresh ดูครับ refresh เว็บของเราดูนะครับทดสอบโพสต์นะครับสองนะฮะ อ่ามาแล้วเห็นไหมครับ ทดสอบโพสต์สองนะครับ เมื่อกี้เรามีแต่ข้อความนะครับ เราไม่ได้ใส่รูปนะครับ มันก็จะเอารูปตัวนี้แหละนะครับมาแทนที่นะครับ เพื่อให้บทความของเรานะครับ ดูน่าสนใจนะครับ ไม่งั้นมันก็จะเป็นขาวๆโล่งๆ มันก็ไม่น่าสนใจนะครับ อันนี้คือการเพิ่มนะครับในการออกแบบนะครับ แล้วก็ no thumbnail image หมายถึงจุดนี้แหละนะครับ ต่อไปนะครับอ่าเราจะไล่ไปเลยนะครับ Top bar menu นะครับอ่าอธิบายไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ตรงไหนคือ top bar menu นะครับเนี่ย home about contact us พี เอช พี นะครับเนี่ยเราอยากแก้ตรงนี้เป็นของเราทำยังไงนะครับอ่ะเราก็มาตรงนี้นะครับ รายชื่อลิงก์แล้วก็คลิกที่ดินสอครับ พอคลิกที่ดินสอเสร็จนะครับ มันก็จะมีนะครับหน้าตาขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับเนี่ยที่มันกำลังโชว์คำว่า home about contact us พี เอช พี เนี่ยนะครับ ก็คือเมนูนี้แหละนะครับ ทีนี้เราอยากเพิ่มเข้าไปนะครับ หรือเราอยากลบออกก็ได้ หรืออยากแก้ไขอันเดิมก็ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมไม่เอาตัวนี้ ผมอยากลบออกก็มาคลิกที่รูปถังขยะนะครับ เนี่ยแบบนี้มันก็จะเหลือแค่ สาม อันนะครับ หรือนะครับเราอยากไปกำหนดรายละเอียดนะครับว่าตัวนี้นะครับให้มันลิงก์ไปเปิดหน้าไหน ตัวนี้ให้เป็นลิงก์เปิดหน้าไหนเนี่ยนะครับ เราก็มาตรงคำว่าแก้ไขนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ ยู อาร์ แอล นะครับ ใส่ ยู อาร์ แอล ของ about นะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะแนะนำในในตอนถัดไปดีกว่านะครับ ว่าให้มันลิงก์ไป ยู อาร์ แอล ไหนทำยังไงนะครับ แต่ตรงนี้ให้รู้ว่าวิธีการแก้ไขนะครับ หรือนะครับอยากเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นภาษาไทยอย่างนี้ก็ได้นะครับออย่างเช่นคำว่า contact us เนี่ยครับ ติดต่อเรานะครับจะแก้เนี่ยก็แก้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ เป็นติดต่อเราอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ หรือ about เนี่ยอยากเปลี่ยนเป็นเกี่ยวกับเราอย่างนี้ก็ได้นะครับ เกี่ยวกับเรานะครับ ก็กดบันทึกนะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกอีกครั้งหนึ่งครับ พอบันทึกเสร็จนะครับ มาดูตัวอย่างครับ โดยการนะครับกด Home ก็ได้นะครับ เวลา refresh เนี่ยกด Home นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ข้างบนนะครับ ก็จะเหลือแค่ สาม เมนูนะครับ Home เกี่ยวกับเราติดต่อเราเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือการแก้ Top Bar เมนูนะครับ จากนั้นนะครับ Top Bar เมนูเสร็จมาข้างล่างครับ Header Logo นะครับ Header Logo คือตรงไหนคือตรงนี้แหละ Super Max เนี่ยนะครับ พอเราออกแบบเสร็จนะครับ เราก็ไปอัปโหลดตรงนี้นะครับ มาที่ดินสอคลิกครับ เนี่ยมันตัวอย่างเขาจะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ไปอัปโหลดเลยครับ คลิกไปที่อัปโหลดรูปจากคอมพิวเตอร์ครับ คลิกไปที่เลือกไฟล์ครับ แล้วก็ไปเลือกรูปของเรานะครับ ที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ ก็กด Open เข้ามานะครับ แล้วก็รอให้มันอัปโหลดให้เสร็จก่อนนะครับตัวนี้อัปโหลดสำเร็จแล้วอย่างเงี้ยนะครับให้มันขึ้นแบบนี้แล้วก็โชว์ตัวอย่างขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยกดปุ่มบันทึกครับ แบบนี้นะครับอพอบันทึกเสร็จนะอัปเดต widget แล้วนะครับเราก็มา refresh อีกครั้งหนึ่งครับ กด Home ครับคลิกที่ Home นะครับนี่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ของเรามาแทนที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับอ่าต่อไปนะครับ ต่อไปอ่าแถวนี้ให้มันเสร็จก็ได้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ header ad นะครับ header ad นะครับ ก็คือส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เป็นสีเทาตัวนี้นะครับ responsive นะครับ เราจะใส่แบนเนอร์ของเรานะครับ เข้าไปแทนที่ทำยังไงนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาฝั่งขวามือเลยนะครับเนี่ยดินสอคลิกครับ พอคลิกเสร็จก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นค่า default ของ widget เขานะครับ เราก็นำออกไปก่อนนะครับอ่าผมจะคลิกนำออกไปนะครับ เพราะผมไม่ใช้ตัวนี้แล้วนะครับ ก็ตกลง พอนำออกเสร็จสังเกตว่ามันจะกลายเป็นเพิ่ม gadget นะครับ เราก็คลิกเพิ่ม gadget ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วก็จะมีนะครับเมนูให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ ว่าเราจะเลือก gadget แบบไหนนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมก็จะเลื่อนลงมาอ่าผมจะใส่เป็นรูปภาพแทนนะครับ ผมก็คลิกไปที่รูปภาพหนึ่งครั้งครับ จากนั้นนะครับอ่าก็จะมาอัปโหลดรูปภาพตรงนี้ครับ อัปโหลดรูปภาพนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือกรูปภาพนะครับที่เราเตรียมไว้เป็น ad หรือว่าเป็นแบนเนอร์ของเรานะครับ กด Open ครับ เมื่อกด Open เสร็จรอนิดนึงนะครับ ให้มันอัปโหลดนะครับ จนเห็นภาพตัวอย่างแบบนี้นะครับ แล้วค่อยกดบันทึกครับคลิกบันทึก พอบันทึกปิดหน้าต่างลงไปนะครับ เรามาดูตัวอย่างครับมาตัวอย่างคลิกที่ Home หนึ่งครั้งครับนะฮะเนี่ยมาแล้วนะครับ เราได้แบนเนอร์สวยๆนะครับ อยู่บนเว็บไซต์ของเราเรียบร้อยนะครับ ง่ายมากๆนะครับ ส่วนใครอยากทำเป็น slideshow หรืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่าในตอนถัดไปนะครับ ตอนนี้เอาภาพนิ่งไปก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ฝั่งนี้เรียบร้อยนะครับ มาฝั่งขวามือบ้างนะครับ Top bar icon นะครับ Top bar icon คือจุดนี้นะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ทีนี้นะครับเราจะแก้นะครับ เราก็นะครับอ่ามาตรงนะครับนี้ครับดินสอคลิกที่ดินสอครับอ่าแล้วก็เลื่อนลงมาครับ ก็จะมี Facebook Twitter YouTube อาร์ เอส เอส Feed นะครับ ถ้าเราต้องการนะครับจะแก้นะครับ เราก็แค่คลิกที่ดินสอครับ อย่างเช่น Facebook เนี่ยนะครับ เราจะให้ลิงก์ไปที่ไหนนะครับ เราต้องการลิงก์ไปที่ Facebook ของเรานะครับ เราก็มา Copy นะครับ ยู อาร์ แอล ของ Facebook เราตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาที่ Facebook ของตัวเองนะครับ คลิกชื่อตัวเองอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาวาง ยู อาร์ แอล นะครับแทนของเขาลบไปก่อน Ctrl V ของเราลงไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกครับ เวลาคลิกที่ไอคอนก็จะไปที่ Facebook ของเราเลยนะครับ Twitter ก็เหมือนกันนะครับ Twitter แล้วก็แก้ไปเลยนะครับเราก็ไปเข้า Twitter เรานะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ ตรงนี้ก็แก้เป็น Twitter ของเราเองนะ Twitter T W I นะครับ T T E R นะครับ twitter dot com นะครับ แล้วก็กดบันทึกครับ YouTube นะครับอ่า YouTube ถ้าเรามี Channel ของเราเรียบร้อยนะครับแล้วก็เปิดไปที่ YouTube ของเราเลยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับอ่าไปที่ช่องของคุณนะครับไปที่ช่องของคุณนะครับวิดีโออะไรเงี้ยนะครับหรือหน้าแรกอะไรก็แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไป copy link นะฮะที่เป็น Channel ของเรานะครับอ่าสมมติว่าผมจะ copy ยู อาร์ แอล นะครับ ถ้าคลิก YouTube อยากให้มาที่หน้านี้เลยอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เอาลิงก์นี้แหละนะครับเนี่ยมาใส่ตรงนี้แทนนะครับ ข้อมูลของเขามันจะเป็นแบบนี้ตลอดแล้วก็เปลี่ยนเป็นของเราแบบนี้ แล้วก็กดบันทึกครับ อาร์ เอส เอส นะครับสมมติว่าผมไม่ใช้นะครับไม่มี อาร์ เอส เอส ไม่ใช้เราก็ลบทิ้งก็ได้นะครับตัวไหนเราไม่เอาเราก็คลิกไปที่ถังขยะ นะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกครับ บันทึกเสร็จนะครับ top bar icon เรามาเช็คดูครับก็กด Home หนึ่งครั้งครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับเนี่ย นะครับถ้าเราเอาเมาส์ชี้นะครับเนี่ยแล้วก็คลิกลิงก์ได้นะครับไปที่ สามโซเชียลตรงนี้สบายๆเลยนะครับ จากนั้นนะครับอ่าเหลือนะครับรายชื่อลิงก์โอเคนะครับ header menu นะครับ header menu ก็คือตรงนี้แหละครับเนี่ย home new อะไรต่างๆนะครับ เราต้องการจะแก้ไขจะเปลี่ยนเป็นเมนูของเราทำยังไงนะครับ เราก็มาที่นะครับดินสอตรงนี้ครับ header menu นะครับคลิกเข้าไปครับ พอคลิกเข้ามานะครับแล้วก็จะเลื่อนลงมาเห็นไหมครับมันก็จะมี home นะครับมี new นะครับเราจะลบออกตัวไหนที่ไม่เกี่ยวของเราเราลบออกได้นะครับ ถ้าสังเกตว่าตัวไหนนะครับมันมี underscore อยู่ข้างล่าง นะครับแปลว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวย่อยนะครับของเมนูที่อยู่ด้านบนนั้นนะครับอย่างเช่นนะครับมันมีคำว่า feature นะครับ เสร็จแล้วข้างล่างมี underscore นะครับ feature post underscore post layout เนี่ยแปลว่า สอง สาม สี่ อันนี้นะครับมันจะเป็นเมนูย่อยภายใต้ตัวนี้นะครับมาดูตัวอย่างกันนะครับเนี่ยพอเอาเมาส์ชี้ปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะมีเมนูย่อย นะครับเมนูย่อยของเมนูย่อยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีเป็นเมนูย่อยนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเรานะครับจะแก้ไขนะครับ เราก็ตัวไหนไม่เกี่ยวเราลบออกก็ได้นะครับ เช่นดาวน์โหลดดีไม่เกี่ยวแล้วก็ลบออกนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เมนูของเราลบออกนะครับ Mega อยากเอาไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับ อาร์ ที แอล ไม่เอาก็ลบออกนะครับ Error นะครับไม่เกี่ยวนะครับ Contact Page นะครับจะเอาไว้ไหมแล้วแต่นะครับ Right Sidebar เอาออกก็ได้นะครับเอาไว้เฉพาะที่เราจะใช้ประโยชน์นะครับอ่าพวกนี้นะครับลบออกได้หมดเลยนะครับ อ่าผมจะลบออกไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ และทีนี้นะครับสมมติว่าผมอยากได้นะครับให้ลิงก์ไปหน้าแรกนะครับ เมนูที่สองผมไม่อยากมาที่ new นะครับ เมนูที่สองผมอยากให้นะครับ ไปที่ เพจของตัวเองอ่าสมมติไปที่เพจ Facebook นะผมก็มาแก้ไขคลิกนะครับ เปลี่ยนจากคำว่า new นะครับเป็นเพจ นะครับเป็นเพจ อย่างเงี้ยนะครับ เพจครูอภิวัฒน์สมมตินะครับ แล้วก็กำหนดชื่อลงไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว ยู อาร์ แอล นะครับตัวนี้นะครับลบออกนะครับเราก็ไปที่เพจของเรานะครับอ่าเพจของเราชื่ออะไรนะครับ ผมก็จะไปที่เพจของตัวเองนะครับครูอภิวัฒน์นะครับอย่างเงี้ยนะครับก็ไป copy ยู อาร์ แอล มานะครับ พอได้ ยู อาร์ แอล ของเพจแล้วก็เอามาวางตรงนี้ นะครับเสร็จแล้วก็กดบันทึกก่อนนะครับแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ Home นะครับเพจครูอภิวัฒน์นะครับ และนะครับอื่นๆนะครับเราอยากได้เป็นอะไรเราก็คลิกแก้ไขตรงนี้เลยนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นลิงก์ไปไหน นะครับเราก็กำหนดได้เลยนะครับอย่างเช่น อ่ะมีเพจแล้วผมอยากให้ไปที่กลุ่มนะครับอ่ะมีกลุ่มครูอภิวัฒน์อีกนะครับถ้าลิงก์นี้เข้ามากลุ่มนี้นะครับผมก็ copy ลิงก์ของกลุ่มนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ ยู อาร์ แอล นะครับก็เอา ยู อาร์ แอล ของกลุ่มใส่เข้าไปนะครับตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นกลุ่ม นะครับกลุ่มเฟซอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกครับ นะเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราแก้ไขนั่นนี่เสร็จครบแล้วเราพอใจแล้วเราก็กดบันทึกเลยแบบนี้ นะครับ พอบันทึกเสร็จนะครับเราก็มา refresh นะครับมาที่ Home อีกครั้งหนึ่งครับ อ่าเนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะครับ สอนสร้างสื่อเสร็จก็จะมี Home เพจครูอภิวัฒน์นะครับกลุ่มเฟซนะครับเมกาเมนูหรือเราอยากให้ตรงนี้เป็นเมนูไทยทั้งหมดเลยก็ได้ นะครับแล้วก็เปลี่ยนเลยนะครับมาที่ header นะฮะ ตรงนี้แทนที่จะใช้คำว่า home นะครับเราก็แก้เป็นหน้าหลักก็ได้นะครับหน้าหลักนะฮะ แบบนี้นะครับกดบันทึกครับ แล้วก็บันทึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอบันทึกเสร็จแล้วก็ refresh นะครับมาที่ home นะเห็นไหมครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าหลักนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ เราอยากแก้เป็นอะไรนะครับ mega menu นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นลิงก์นะครับหรือคลิปแนะนำหรือลิงก์แนะนำนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้เข้าไปนะครับอ่าเป็นแนะนำนะครับ แนะนำลิงก์นะครับหรือลิงก์ยอดนิยม หรืออะไรก็แล้วแต่เราจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็คลิกคำว่าบันทึกนะครับ บันทึกเสร็จนะครับ เราก็มา refresh ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะได้แล้วนะครับ การตกแต่งเมนูนะครับเนี่ยด้านบน top นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไอคอนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเมนเมนูหลักของเรานะครับ แล้วก็โฆษณาแบนเนอร์นะครับ แล้วก็การใส่รูปกรณีที่นะครับโพสต์แล้วนะครับไม่ได้ใส่รูปเข้าไป มันก็จะเอารูปนี้มาใส่แทนนะครับ โอเคนะครับสำหรับตอนที่ สาม นี้นะครับ ถือว่าเราได้เริ่มเห็นความสวยงามของนะครับบล็อกของเราแล้วนะครับ ส่วนตอนที่ สี่ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ